สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาในสวนกล้วยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีนะครับ การป้องกันกล้วยขึ้นโคนนะครับ ว่าเราควรจะทำแบบไหนนะครับ ว่าเราควรจะปฏิบัติแบบไหน เราควรเลือกหน่อแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ไปเลยครับเรามาดูด้วยกันนะครับ วิธีการนะครับ ป้องกันการกล้วยขึ้นโคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันครับ เราควรจะเลือกหน่อแบบไหนนะครับ เอาหน่อที่ขึ้นโคนให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ หน่อนี้นะครับ มันจะขึ้นโคนแล้วนะครับ สังเกตดูได้นะครับ ลอยแล้วนะครับ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการตัดทิ้งนะครับ หน่อนี้เราจะไม่เอานะครับ วิธีการเลือกหน่อที่ดีนะครับ เราควรจะเลือกหน่อที่มันขึ้นมาจากดินนะครับ ขึ้นมาจากดินใกล้ๆแม่นะครับ แรกๆนะครับ เราควรจะเหลือหน่อไว้สักสองหรือสามหน่อนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เอาตัวอย่างต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือต้นแม่ของเขานะครับ แล้วเขาก็จะมีหน่อมาสองหน่อนะครับ ตอนแรกนะครับ เขาจะเหลือไว้แค่สองหน่อนะครับ พอเขาเลือกได้แล้ว เขาจะตัดหน่อนี้ทิ้งนะครับ หน่อที่เราจะเลือกก็คือ หน่อติดแม่นะครับ แล้วก็หน่อที่ขึ้นมาจากดินนะครับ ไม่ใช่ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาจากข้างต้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกแบบนั้นไว้นะครับ โอกาสที่กล้วยจะขึ้นโคนนะครับ มีโอกาสสูงนะครับ เราจะต้องเลือกหน่อที่ขึ้นมาจากดินนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้เหมือนกันครับ แรกๆเลยกล้วยออกมาใหม่นะครับ หน่อเราออกมาใหม่เราก็จะเลือกไว้สองถึงสามหน่อนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะครับ พอมันสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเลือกออกให้เหลือแค่หน่อเดียวนะครับ อย่างนี้ครับเขาก็จะตัดหน่อนี้ทิ้งนะครับ หน่อนี้ก็จะทำการฆ่านะครับ ด้วยการฉีดน้ำมันนะครับ ให้มันตายนะครับ แล้วเราก็จะเหลือแค่หน่อนี้ไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพื่อประกันการขึ้นโคนนะครับ ถ้าเราเลือกหน่อที่มันลอยๆนะครับ มันก็จะขึ้นโคนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างแบบนี้ครับอยู่ใกล้ๆแบบนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยครับเราไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราจะเรียกหน่อที่มัน อยู่ใกล้ๆแม่นะครับแล้วก็เป็นหน่อที่ขึ้นจาก ดินนะครับ นี่ครับอย่างต้นนี้นะครับ นี่ครับ เริ่มจะโตแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆต้นแม่นะครับ นี่ครับ ก็โตแล้วนะครับ แม่ก็ใกล้จะได้ตัดเครือแล้วนะครับ นี่ครับ การเรียกหน่อนะครับเราก็ควรจะ เหลือหน่อไว้ก่อนนะครับ สองถึงสามหน่อนะครับ เมื่อพอ ต้นแม่นะครับใกล้จะตกเครือหรือว่าตกปีนะครับ เราก็จะมาตัดเหลือให้แค่เพียง หน่อเดียวนะครับเหลือไว้แค่หน่อเดียวนะครับ นี่เหมือนกันครับนี่ หน่อก็จะขึ้นมาจากดินนะครับ นี่ครับ ที่อยู่ติดกับแม่นะครับเราจะไม่เอาหน่อที่มัน ขึ้นมาแบบนี้นี่ครับหน่อที่มันขึ้นโคนมาแบบนี้นะครับ เราจะไม่เอานะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะ หน่อจะขึ้นโคนนะครับโอกาสหน่อขึ้นโคนจะสูงมากนะครับ เราควรจะเรียกหน่อที่ขึ้นมาจากดินนะครับ ที่แทงขึ้นมาจากดินนะครับ นี่ครับ นี่คือป่ากล้วยสองปีนะครับ ป่ากล้วยสองปีนะครับ นี่ครับอย่างต้นนี้นะครับนี่คือต้นแม่นะครับ นี่ครับ ตอนแรกนะครับเขาจะเหลือไว้สามหน่อนะครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งสองสามนะครับ สุดท้ายแล้วครับเขาก็ตัดทิ้งไปสองหน่อนะครับ เขาจะเหลือหนึ่งหน่อไว้นะครับ เพราะว่าเขาเลือกแล้วนะครับ หน่อก็ขึ้นจากดินนะครับ ใกล้ๆแม่นะครับ เนี่ย ก็จะเหลือไว้แบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็จะตัดทิ้งให้หมดนะครับเพื่อ ป้องกันการแย่งอาหารกันนะครับ การเลือกหน่อนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายวิธีครับว่าเราต้องการ แบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการกล้วยออก ไล่ๆกันนะครับเราก็เลือกตามหน่อได้เลยนะครับว่าเรา หน่อใหญ่หน่อเล็กนะครับ หรือเราต้องการระยะห่างนะครับ เราก็เอาหน่อเล็ก แล้วก็หน่อใหญ่ไว้นะครับ แล้วมันจะได้ ตกเครือห่างๆกันนะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการของเราครับว่าเราต้องการกล้วยแบบไหนนะครับ เราต้องการกล้วยออกพร้อมกันนะครับ เราก็เลือกหน่อที่มันขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ เพื่อเวลาตกปีนะครับมันก็จะตกปี ในระยะใกล้เคียงกันนะครับจะได้ไม่ห่างกันมากนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้นะครับ กับต้นนี้นะครับนี่ ดูว่า มันใกล้เคียงกันมากครับ เวลาตกปีตกเครือนะครับมันก็จะไม่ทิ้งห่างกันมากครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับ มันก็จะตกเครือใกล้ๆกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ การเลือกหน่อมันก็เลือกไม่ยากครับถ้าเราอยู่กับมันทุกวันนะครับ ถามว่าปลูกกล้วยยากไหมนะครับ การปลูกกล้วยไม่ยากนะครับ แต่วิธีการดูแลรักษาเลยครับมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ กล้วยสองปีนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นแถวอยู่นะครับ แต่ว่า กอนะครับมันก็เริ่มจะแตกมานะครับ จะเริ่มขยายออกมานะครับนี่สังเกตดูครับ มันก็จะเริ่มไม่เป็นกอแล้วนะครับ จากกอสามต้นสี่ต้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าแถวยังมองเห็นอยู่ว่าเป็นแถวนะครับ แต่กอเริ่มไม่เป็นกอแล้วครับนี่ครับ มีสามต้นนะครับ นี่ครับต้นลูกกล้วยครับ ก็จะไล่ๆกันครับนี่ นี่คือลูกของเขาเนี่ย ระยะห่างนะครับนี่ ต้นนู้น จะต้นเล็กหน่อยนะครับก็จะออกไล่ๆกัน ต้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะไปต้นนี้แล้วก็จะไปต้นนู้นนะครับ หรือว่าเราจะออกพร้อมๆกันอย่างที่ผมบอกครับให้เลือกต้นใกล้ๆกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้อาจจะออกใกล้ๆกันนะครับนี่ ว่าต้นเท่าๆกันนะครับอาจจะออกมาพร้อมๆกันเลยก็ว่าได้ครับนี่ นี่ครับ การเลือกหน่อวิธีการป้องกันกล้วยขึ้นโคนนะครับ เราควรจะเลือกหน่อที่ขึ้นมาจากดินนะครับ ไม่ใช่ออกมาจาก ด้านข้างของต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ตัดทิ้งนะครับสองต้นนี้ เหลือไว้ต้นเดียวครับ คลิปนี้นะครับถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อยู่ในสวนกล้วยเหมือนเดิมนะครับ ไงก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ครับกล้วยของเรา สวยงามสวยงาม